สบายดีเด้อสบายดีเบิดสู่ขู่สู่คนสบายดีตอนสวยๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองสาวซื่นเด้อเนาะ สิเมื่อบ้านอีกแล้วเมื่อหาแกงหน่อไม้กับสาววัน ร้อย สบายดีป้าลุงในลูก
สบายดีป่าลุง
สิให้เบิ่งทางเมื่อเด้อ ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงแล้วบ่ฮู้ว่าสิเมื่อฮอดบ้านจักโมง ป้า ย่านพายร้อยทิ่มแขวแถวข้างทางนี่อยู่ เบิ่ง เห็นว่านั่นนี่ก็มื่นมื่นเลย ค่อยขี่เมื่อสาวันบอกว่า ถ้าขี่ค่อยนะมันทางเปื้อน เธอต้องขี่ไวๆใส่มันจังอันหอดไว้ทางกับบ่เปื้อนพร้อม แต่ว่าคอยเฮ็ดบ่ได้ดอก ถ้าไปกับสาวันน่ะ นางบ่มีผ่อน ไปค่อยเมื่อบัดนี้นะ
ว่าสีขาวบ่
อัดแล้ว
อัดแล้ว
ฮอดแล้วเพื่อสิฮอด เกือบชั่วโมง ย่างลูก แต่กี้นะว่าสิซื้อหน่อไม้ไล่มาแกงแต่ว่าออกไปซื้อแล้วมันบ่มีฝนตกเขาเจ้าบ่ได้หา ย่างเร็วๆ
เติมแค่เดียว บ่ได้หาหน่อไม้นี่ตั้งแต่โดนๆเลย
มันหลาเลยมันก็ขึ้นสูงไปแล้วเนาะ
ค่อยได้แกงหน่อไม้บงข้ามข้ามบ่
ก็เลยมาลักหน่อไม้บงเบามี
จักมันสิมีไผหลักหรือบ่บ่ได้หาหน่อไม้บงในทีนะแต่โดนละเด้เนาะ สบายดีเด้อสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อทุกคน มื้อนี้เฮาสิมาหาหน่อไม้เนาะ
อยากกินแกงหน่อไม้แต่ว่าบ่อยากหลาย แบบ แกงพอดีกินแซ่บแล้วนะพอดีคิดฮอด
มีแต่ห้อยเขาเจ้าหักเลย
มันเป็นอันนะเบิดเนาะ
คนคืออยากเป็นเพียวะ
มันเป็นเพี้ย มันขึ้นสูงไปแล้ว
แต่เก้าก่อนนี่บ่ได้เป็น
มันสุดแล้ว
บ่ได้แกงหน่อไม้บงนี่แต่โดนๆแล้ว ส่วนหลายแกงแต่หน่อไม้เลี้ยงนอก กับหน่อไม้สังไผ่แล้วสิเอามาใส่ถุง ฉันบ่ได้ก็ยังสิได้แกงจังเลย
โอ้ยไอกาแฟก็ยังมานำ
ถือเข้ากัดเด้ค่ะ
อืม เราอย่าไปบายลูกคนมันเด้อ
มีแต่ห้อยฮักสิได้แกงอยู่เด้
มายามใดก็ยังสบายตาบ้านบ่มีนี่ เบิ่งแบบบ่เบื่อเนาะ
น้องนะ
เออบ้านบ้านน้ำนี่บ้านสวนนี่ มาหมดคันบ่ มาไว้
มีอันหนึ่งเขาก็ผลเป็น
ร้อย มาเร็ว ได้แกงอยู่บ่
บ่ได้เอาอันนั้นมาบ่
ฮะ หากว่ามันมีให้ซับอยู่บ่หักเอา
ย่ามันขึ้นเหี่ยวขึ้นแนงเบิดเด้ ก็เลยบ่เอาเสียมมา แต่มานี่ปรากฏว่าเห็นเขาเด้บ่นี่ มีแต่ห้อยเขาเจ้าหากัน
อืม
หักคู่เหี่ยวเลย
ห้อยอาบุญหักมื้อนั้นบ่จัก
เอาบุญหาบ่ อันนี้บ่ได้เอาได้ค่ะ
ขี้เป็ดอิหยังน้ำบักหลายลูก
พี่พี่แนงช่องอ่ะ
ย้าน อืม พอดีทุบแซ่บนี่นะ
กำลังงามๆเลย นี่
บ่ต้องแกงหลายดอก
คันแม่นยามแรกนะเอาเสียมมางัดเอาจนหมดเมืองพญานาคพุ่นเด้
เออแม่นอยู่
เบิดแล้วบ่
กอหน่อไม้ก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ สี่ห้ากอบ่
ปะปะมา จะมันไปได้หรือบ่วะ
ฮะ งามเด้ดอกไม้ เอาเมื่อปลูกอยู่บ้านนะกำลังงามเอาในหน้าบ้านอำมาลา กำลังแพร่พันธุ์ จักตา
เอาออกเอาเอามาตั้งเอาไปเตียน อ้าวอ้าว
เอ้าเรียนรอ ตัวเป็นที่นะ หามาแล้ว เอาซ้ำพอกินแซ่บ
สิพากันแกงหน่อไม้บ่ได้แกงเบิดนี่เด้พี่น้องเนาะอันนี้นะสีแบ่งไว้ใส่ถุงอันนี้แม่สวรรค์หามาแต่บ้านพุ่นแหละ
แกงหลายมันบ่แซ่บ เอาแบบกินกินบ่อิ่มคักปานใดนะ
พอดีตีกัน
อืม มาแต่เลี้ยงงัว จักจักโมงเนี่ยสิบเอ็ดแล้วบ่
บ่ได้แกงหน่อไม้นี่แต่เฮิงคืออ่อนแท้
มันอ่อนแล้วไหมมันเป็นแหนงเลย
ป๊าดเสียงกะหลงงัวกะหลงควายเด้อค่ะ ผัวซ้อนกำลังมาแต่เลี้ยงงัว
ซุเจ้าว่าข้อยเว้าบ่ดังข้อยก็เว้าดังอยู่เดะแต่มันเป็นนำโทรศัพท์ข้อย เขาเจ้าว่าเสียงเสียงเบามาก
ต้องพูดให้ดังกว่านี้อีก
ตะโกนเอา
สงสัยนางสิได้ออกโทรศัพท์ใหม่บ่จัก
<laughs> ผู้ติดตามยังบ่ทันครึ่งซ้ำ
สิ สิได้ขายงัวมาลงทุนแท้ๆ
งัวก็ขายเฮ็ดบัตรเบิดแล้ว
เฮ็ดแล้วบ่ได้ไปบ่
อือเฮ็ดแล้วบ่ได้ใช้ ฮะ ฮะ ไอ้ทามอยู่ไส ไอ้ทามเราอยู่เทิงพู้น เมื่อกี้มา
จักเป็นหยังบ่เห็นบ่ซั่นมา แกงหน่อไม้ซุ่มอีกแล้วจ้า
มาลาเราสิกินนำอยู่บ่ล่ะเราก็กินข้าว
อยากนำละ นอนทางกระตื่นทางหนึ่งนะ
มันจะได้การบรรทม
เอาขาฉันใหญ่มาก
ออกนั่นเนาะ
มันขึ้นเหี่ยวไปแล้วเนาะไม้ไผ่
มาแว่เรือนย่าย่าว่า เดี๋ยวตาได้เฮ็ด
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดปวก อยู่นาเรา
ตาใส่
ไปเข้าข้อขึ้นมาดมหายัง
ตาเวอร์ดี
ในนี่นี่
ข้างหน้าจะได้
เห็ดออกอีกแล้ว
เคาะไม่เคาะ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 
หากแถวเฟซยังบ่ทันมี จอบเบิ่งแถวเฟซซะก่อน
ออกออก
ถ้ามันออกอยู่เฟซจั่งสิไป
ลาอีแม่ลาอีแม่
โอ้ยอีตายเวทมึงเอ้ยไปใช้ก็บ่ไป เดี๋ยวไปใกล้ผมโคตรถึงก็อุ้ยเนาะ
ด่างัวเด้อซุเจ้า
ก็ข้อว่าบ่มีเด็กน้อยเลยตั้งไว้เออ ว่ามีแต่ผู้เฒ่า บ่แล้วบ่งูว่าแล้วสิมาโคมมึง
บ่เห็นบ่ลูกไอ้ทามน่ะ เห็นบ่
ทำขึ้นเทียงเธอ
ไอ้ทามเราอยู่พู้นยังว่า บ่เราไปกินข้าวปุ้นว่าหั่นนะ
น้องทำไปเลี้ยงงัวจ้า
นี่มันยังลูกหนาเนาะ
อืม
จักอยากผักอิหยังวะกินกับแกงหน่อไม้ หาผักแว่นก็บ่มัก
กูอยาก
มันซื่อๆอยู่เนาะ
แถวนี้บ่ค่อยมีบ่แม่ ผักแว่นอยู่หน้าเฮาบ่ได้หันบ่เกิดบ่พอ บ่หน้าเศร้านะ
เอ๊ะขนาดไหนนี่กูบ่ได้ไปนะเถื่อ กูจะถามไปนี้กายไปหน้าคนเดียวนะ
บ่หน้าเฮาไปเศร้าเฮ็ดหั้นนะแม่
บ่จ้ะ
แต่เก่าคือมี
กูบ่ทันได้ไปเหยียบเขาจะดำแล้ว กูบ่เห็นหรอกนะ
เข้าไปส่องมึงเทื่อหนึ่ง แต่เขากำลังขึ้น
ดับ ดับเดือนนี้น่ะบุญห่อข้าวบ่
อืม
ไวอีหลีเนาะบุญห่อข้าว จักหน่อยก็ออกพรรษา
โอ้ยยังกินกะลุตุติ
แล้วก็เบิดปีอีก
ห่อเขาประดับดินแล้วก็ห่อข้าวสาก ออกพรรษาลาพระเจ้า
บุญอันนะ บุญอัน พระอิหยัง ไปสวรรค์พระอิหยังเกาะ
ผัดอีทางเขาละ
เออ เดือนใดเกาะ
เดือนหนึ่งเพลง
ไปก็ปีนี้ชวนแหน่เด้อ อยากไปถ่ายรูป
ไปในวัดแล้วนะ
อยาก อยากไปแต่งชุด
วัดเก่านะ
อืม
คำชื่อวายังชีในวีเออร์แอดสามอีพีห้าคอนสิบหกสวาหนึ่งอาทาหกเมตรห้าสองคิว
ไผวะ
โอเคเลย
ฮัลโหล เบิดแล้ว ฮัลโหลได้ยินบ่
บ่ได้กินข้าว
เบิดแล้วบักถั่วดินนั่น
จองไว้กำลังสิปลูกใหม่
ไปช่วยน้องไอ้ชม
ไผวะเสียงอยู่วัดบ่
อือ
เอาคือว่าจินดาวัน
ซื้อลูกเองจ้ะ
ไปวัน
ร้อย
ลูกค้าโทรหาถั่วดินจ้ะ
ร้อย เบิ่งโทรศัพท์ให้แหน่ดับบ่จัก
กูจะบอกไปหาไอ้ชมไปแล้ว
มาเบิ่งโทรศัพท์แม่ดูมันดับบ่จักนี่ มันตากแดด
อีหยังรู้กูก็บ่ได้ แกงเป็นยังไงเนี่ย
โทรศัพท์ก็ถ่ายคลิปไปจักหน่อยแล้วก็ดับ มันร้อน ดับอยู่
เออ อีหยังคือเสียเป็นรูปต มาบ่เดือนนี้
มึงบ่ถ่ายจนแกงแล้วบอกว่าแล้วถ่ายใหม่
บอกมาแล้วมันขายหมดไปแก เข้าไปสิอัน ตัดเอาต้นมาก่อน
แค่ต้นมังกรน้ำขืนก็มี
นี่นะคะเท่าได้ปีแล้ว
บ่ได้เบี้ยดอกว่าเอ้ยมาปลูกคือคือได้ มันต้องมักหมองฝุ่น
แม่นบ่
ฝุ่นบ่
ว่ามันแก้วมังกร
โอ้
เขาของห้าน่ะเป็นหมากอยู่สองสามปี ปีละหมากสองหมาก
ปลูกแบบนี้ไง
ก็บ่ได้มียาใส่ของเขา
ครับบ้านละห้าเขาปลูกนะได้ขายย้อนได้หากปีน้ำท่วมนะมันตายเบิด
อืม
อาหารเขาได้ขายบ่ได้หลาย
ไม่อันนี้โคนค่ายขาย น้องไม่เลี้ยงน้องอยู่เฮือนบ่ออกบ่
มันมีอันเดียว
ไม่ใช่อันนี้
โอ้ยเนาะ
ไม่สร้างไผ่บ่ ลายนาทีแล้วบ่จ๊ะ ลา
ตอนบ่ทันถ่ายบ่ถ่ายยาว ประมาณเจ็ดแปดนาที
ถ้าสั้นมาฮอดนี้สิเดี๋ยวขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะเว้าและรีบมันบ่อยากไปนำ
บอกซาซา
มันบ่คือตอนซ้อม
แข็ง
มาฮอดนี่สิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะ ขอบใจทุกคนที่ติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อเพื่อสิได้เฮ็ดคลิปต่อๆไป ไปแล้วสบายดี
สบายดีเด้อฝากให้เด้อจ้าเนาะ